เราไปดูคลิปเหตุการณ์กันครับเพื่อนๆ ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะ ก็คือเราจะดูจากของญี่ปุ่นเลยนะ จากช่องนี้เลย MADtv หรือ แมด สวัสดีครับ
世界で撮影された心霊・恐怖映像をご紹介いたします。それでは見ていきましょう。
เราอ่านซับกัน คลิปที่หนึ่ง
最初に紹介する映像は、メキシコの動画共有サイトに投稿された不可解な映像です。撮影者は、子供の霊が出るとされている深夜の廃墟を探索中に、奇妙な映像を捉えてしまいます。
เป็นวิญญาณหลอกเด็ก
それではご覧ください。
แปลกๆสำรวจซากปรักหักพัง อ๋อ เป็นการสำรวจ ซาก
Oigan, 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 oigan.
ได้โปรดได้โปรดได้โปรด กาก้า เฮ้ย คนนี้กาก้าเหรอ
No mames, ¿qué estoy haciendo aquí?
เสียงอะไรอ่ะ หุ้ย
¡Ah, no mames! ¿Qué es eso que está allá atrás, güey? No, no, no mames. ¿Qué es eso? No mames, algo salió de ahí arriba.
こちらの映像では、建物の隙間から撮影者を見つめる逆さ状の奇妙な顔を確認することができます。その奇妙な存在は、この世のものとは思えない、どこか不気味な表情でカメラを見つめているかのようです。
เฮ้ย คล้ายๆอินเดียป่ะทุกคน เขาเป็นคนอินเดียป่ะวะ
投稿者の男性は、あまりの恐怖に、その奇妙な顔が現れた
ดูเหมือนว่าเด็กกำลังจะจ้องมอง
建物の周囲を見渡しますが、
อาคารบนใบหน้าเนื่องจากความกลัวมองไปรอบๆบริเวณ
そこには映像に映る奇妙な顔はどこにも見当たりません。
ใบหน้าแปลกๆ
撮影者は、この奇妙な存在が、この廃墟に出るとされている子供の霊だと確信し、死してなお、現世をさまよいしこの存在に追悼の意を捧げました。
อันนี้ไม่ใช่ผีญี่ปุ่นนะ แต่เป็น
果たして、この映像は、この廃墟を住処にする
เป็นการ อธิบายคลิป
地縛霊を捉えた映像だというのでしょうか。
คลิปที่สองครับ เป็นคลิปเหตุการณ์ของญี่ปุ่นนะ อันนี้คลิปเหตุการณ์มันมีหลายประเทศที่ทำ
次に紹介する映像は、
ที่เอาคลิปมาเปิด
アメリカのTikTok ユーザー、ラミリーさんが投稿した不可解な映像です。自宅の前に設置された防犯カメラの映像には、奇妙な人物の姿が映像に収められます。
คลิปถัดไปมาจากอเมริกาครับผม แล้วก็จาก TikTok ตั้ง มีคลิปแปลกๆ เฮ้ย คลิปจากกล้องวงจรปิดป่ะเพื่อนๆ เฮ้ย เฮ้ย โทษ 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 ทุกคน เด็กมัน มันหายไปได้ไงอะ เฮ้ย
こちらの映像では、自宅の前を通り過ぎる奇妙な子供の姿を確認することができます。
เดินผ่านบ้านของฉันสามารถเห็นลักษณะที่แปลกประหลาดของเด็กๆสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดนั้นมีลักษณะกึ่งโปร่งแสง
その奇妙な存在は半透明になっており、しばらく付近を歩いていると、途端に姿を消してしまいました。
監視カメラの使用上、
เป็นกล้องวงจรปิด
フレームレートの設定や
แล้วก็หายไปเว้ย
カメラのバグによって、
เฮ้ย
ただの通行人が
ที่อเมริกาครับ
残像のように映ることがあるのだそうです。
เป็นที่อเมริกา
動画の視聴者も、
เป็น
この映像が
กล้องวงจรปิดด้วย
監視カメラのバグによるものではないかと問いかけましたが、この奇妙な存在には、通常なら存在しているはずの影は映っておらず、
ฮึ
検証のため、
อันนี้แปลก
別の日に撮影された監視カメラの映像を調べてみると、
แปลกปะ
他の映像には
ผมว่าแปลกนะ
しっかりと影が映り込んでいたそうです。では、監視カメラが記録したこの奇妙な人ものなのか、
เออ
それ。
ไปที่สามเลยอ๋ออธิบาย เขาแค่อธิบาย ไม่มีอะไรหรอก
次に紹介する映像は、中東のインスタグラマーが撮影した不可解な映像です。
จากตะวันออกกลางครับ คลิปนี้
投稿者は、人里離れた廃屋を探索中に、奇妙な映像を捉えてしまいます。
จากอินสตาแกรมเอ่อจากอินสตาแกรม นักสำรวจละนี่น่าจะเป็นหน้าล่าท้าผี นักล่าท้าผีของตะวันตะวันออกกลางประเทศอะไร
بسم الله
อ๋อ อาหรับ
بسم الله
อาหรับ
الله لا إله إلا هو الحي القيوم
เฮ้ยยีราฟเหรอ
لا تأخذه سنة ولا نوم
เฮ้ยยีราฟเว้ย
له ما في السماوات وما في الأرض
เฮ้ย เอา ตุ๊กตาเหรอ
الله أكبر لا إله إلا الله
ตุ๊กตา ยีราฟ
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا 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 إله إلا الله.
มันเกิดขึ้นได้ไง
廃屋の中を探索する撮影者の男性。
สำรวจภายใน
すると、放置されたキリンのおもちゃが一人でに動く様子を確認することができます。
เคลื่อนไหวได้เองเออได้ไง
その不気味なおもちゃは、まるで自らの意志によって
โห
動き出しているかのようです。投稿者の男性は、先ほど体験した奇妙な現象が何かの間違いだと考え、一人でに動き始めたキリンのおもちゃに近づこうと試みました。しかし、投稿者がその動くおもちゃに
มันเกิดทุกคนคิดว่ามัน ผมเคยเหมือนผมเคยดูคลิปนี้มาก่อน เหมือนผมเคยดูคลิปนี้มาก่อน เขาบอกว่า ไอ้ตัวเนี้ยมันถูก มันถูกถูกมนต์ดำอ่ะ มีคนทำมนต์ดำใส่ใส่ในตุ๊กตา อันนี้ผมเคยเหมือนคนมีคนเคยบอกอะนะ
近づく者は
เนี่ย
カメラが捉え
ไปดูคลิปที่สี่เลยครับ
次に紹介する映像は、
เนี่ยเราเราต้องรู้
アメリカのユーチューバー が撮影した不可解な映像です。
นี่จากอเมริกา เป็นวิดีโอจาก YouTube
投稿者は、近くの家畜たちの不審死が相次ぐ、とある牧場の敷地内を映した際に、
ในปะ จากปศุสัตว์
奇妙な映像を捉えてしまいます。
เป็นในฟาร์มครับเอ๊ะอะไรอะควายเหรอ คืออะไรวะ ทำไมมันดู มันต้องมีอะไร ไม่งั้นเขาไม่เอาคลิปนี้มา
こちらの映像では、茂みの奥から姿を現す
ลักษณะจากภาพส่วนลึกในพุ่มไม้
黒い影のような生物を確認することができます。
ดูเหมือนมีเงาสีดำ
その奇妙な生物には
มองเห็นได้เป็นสัตว์ประหลาดมีเขา
にほんの大きな角が生えており、そのいびつな姿からは
มันเติบโตดูเหมือนสัตว์ป่า
野生動物のような存在ではなく、
ไม่เหมือนปีศาจ
悪魔のような邪悪な存在を連想させます。専門家の意見では、
อ๋อ
この奇妙な生物は
ผู้เชี่ยวชาญเหมือน
角が異常に成長した鹿か、
จะบอกว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้คือกวางที่มีเขา
逃げ出したヤギの姿を捉えた映像との声が目立ちました。
โตผิดปกติ
しかし、この奇妙な生物が、ま
ดูปกติปะ มันก็ไม่ดูมีอะไรผิดปกติเลยนะ คลิป คลิปที่สี่เนี่ย ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติเลยนะ มันก็อาจจะเป็น กวางหรือควายหรืออะไร อันนี้ดูไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่ครับ คลิปที่สี่ อันนี้ผมไม่ค่อย ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่กับคลิปนี้ ไปดูคลิปที่ห้ากัน เรียวๆเลยนะ ผมไม่ได้ดูก่อนเลยนะ
次に紹介する映像は、アフリカのラジオ局で撮影された不可解な映像です。
จากแอฟริกาครับ คลิปนี้วิดีโอลึกลับถ่ายในสตูดิโอ
スタジオに設置された防犯カメラの映像には、
มองเห็นวิดีโอจากกล้องวงจรปิดอีกแล้วครับ
いるはずのない奇妙な人物の姿が映像に収められます。
อ๋อเหมือนประมาณจะขึ้นคนที่นี่ครับจากกล้องวงจรปิด เกิดอะไรขึ้น ไฟดับ ไฟดับ เอางานเข้าแล้ว แต่ทำไมจอนั้นไม่ดับวะ โอ้ย คน อาจเป็นคนก็ได้ ใจเย็นๆ กูเนี่ย <laughs>
室内に設置された防犯カメラの映像には、
ภาพจากกล้องวงจรปิดตั้งอยู่ในห้องไฟสตูดิโอที่จู่ๆเริ่ม
唐突に消え始めるスタジオの照明が映像に記録されていたのです。
ดับลง
この奇妙な現象にたじろぐ男性スタッフ。
ปรากฏการณ์ประหลาดนี้
すると、次の瞬間、スタジオの外を通過する
มีผู้หญิงผิวดำเดินผ่าน
黒い女性のような存在が男性の前を横切りました。
เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน อันนี้ เขาบอกว่าเหมือน เหมือนแบบ พูดง่ายๆเหมือนเขาจะกำลังจะอธิบายว่าผู้ชายคนนี้นั่งอยู่ในสตูดิโอนี้คนเดียว แล้วมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเดินผ่านไป ซึ่งเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงผิวสีดำ ทุกคนดู เฮ้ย ผมก็ดูจับสังเกตแปลกๆอยู่นะ
たじろぐ男性スタッフ。唐突に消え始める現
เดี๋ยวดูตอนเขาเดินนะ ทุกคนสังเกตตอนเขาเดิน
室内。
เยี่ยม รู้สึก รู้สึกว่าเขาเดินหรือลอยผ่าน รู้สึกว่าเขาเดินหรือลอยผ่านทุกคน ดูนะ ดูนะ แต่ผมก็ว่า ห้าสิบห้าสิบ ว่ะคลิปเนี้ย ทำไมผมรู้สึกว่ามันลอยผ่านวะ ทำไมผมรู้สึกว่ามันลอยวะแต่เดินใช่ไหมครับคุณแม่คุณแม่สวัสดีด้วยนะครับ เฮ้ยข้องใจแป๊บนึงแป๊บนึง อะไรที่มันข้องใจก็อยากจะให้มันชัดเจน ต้องดูจอใหญ่เลยก็ได้วะ ช็อตแรกเหมือนช็อตแรกเห็นแวบๆมันเดิน แต่พอดูๆไปเหมือนลอย <laughs> ไม่รู้อ่ะอันนี้แล้วแต่คนคิดแต่เขาบอกว่าเป็นกล้องวงจรปิดเนี่ยอาจจะเมื่อกี้เนี้ยน่าจะเป็นแบบ ผู้ชายคนนี้อยู่คนเดียวไม่มีใครหรอกถ้ามาทรงเนี้ย คนแปลกหน้าบังเอิญได้รับการรักษาที่นั่นดูเหมือนเป็นพนักงาน
ようにも見えます。
คนอื่นใช่ผมก็ดูเหมือนพนักงานนะ เออโอเค ดูคลิปต่อไป
次に紹介する映像は、
อุ้ยดัก
ロシアのゴーストハンターである
ดาร์โกสดาร์โกส
ダークゴーストが撮影した不可解な映像です。
นี่จากรัสเซีย
投稿者のデニスさんは、
โอ้เดเนียล
かつて凄惨な事件に巻き込まれて、何人もの人間が犠牲になったという、とある曰く付きの廃屋を調査中に、
คุณเดเนียล การว่ามนุษย์ถูกสังเวยในขณะที่สำรวจซากปรักหักพัง
奇妙な映像を捉えてしまいます。
หมุนค่ะไม่หมุนนะไม่หมุนปกติเลยเคล
Ты еще здесь?
สวัสดีสันติด้วยครับผมสวัสดีครับ อันนี้ครับอยู่รัสเซียนะครับอันนี้คืออยู่รัสเซียคุณเดนิเอล
Так, друзья, сейчас я возьму одну рацию
เดนิสคุณเดนิส
и установлю в той комнате. Одну оставлю здесь.
ชอบมากคนเนี้ยกับคุณทิมมอโลโซ
П Г тишина.
วันนี้มีพี่กำไรครับมีพี่เจ๋ง เอาอย่าผมพูดระหว่างคลิปแบบเดี๋ยวผมโดน โอ้ ลิ้นชัก ลิ้นชักครับ โอ้ ยังไงยังไง ยังไง ไป
Мне давно хотелось убить.
เราตั้งค่าเป็นภาษา โอ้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 ของ YouTube ตั้งค่าเป็นภาษา ภาษาอังกฤษไว้ อันนี้เขาพูดภาษารัสเซีย มันเลยไม่ขึ้นคำแปล
Если ты хотела это сказать, дай мне знак. Стукни.
บุญสกรเดี๋ยวขอดูคลิปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวดูเนี่ยกำลังเกิดอะไรขึ้นกับคุณเดนิสเนี่ย เอาแล้วเอาแล้ว เสียงจากวิทยุครับ
廃屋の中で引き起こされる原因不明のポルターガイスト。
สาเหตุที่ไม่ทราบสาเหตุจาก
そして
ของเสีย
何者かの存在を示唆するように反応する
โปรโตไกด์มีการอยู่
スピリットボックス。これら怪奇はま
วิญญาณตอบสนองอย่างมีอย่างมีนัยยะ
るで撮影者のデニスさんを
กองสิ่งลึกลับเหล่านี้เปรียบเสมือนขอ
挑発するかのようです。
เอ่อดูเหมือนน่าจะเป็นการยั่วยุเดนิส
投稿者のデニスさんはその後も特殊な赤外線カメラを使用し、しかし。
มันเป็นเสียงไอ้นี่ครับ เสียงวิทยุ เสียงวิทยุสื่อสารแต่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 เหมือนจะมีอะไรกำลังจะสื่อสารกับคุณเดนิสอยู่ เอาแล้วนี่แหละ เดี๋ยวเราจะเห็นในกล้องแน่นอน กล้องจับความร้อนครับ อย่าสูงมากอาจารย์ มันติดติดจอผม
Рация.
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยหลอน แล้วแกไม่ตกใจเลยเหรอน่ะโอ้ตกใจไปดีกว่า เรา stop ก่อน ไม่มีใครด้วยเห็นเปล่า ไม่มีไม่มีทางหลบทันน่ะ หูยดอกเมื่อกี้ ยังไง ยังไงอาจารย์ พาหวาดระแวงกันไปหมดแล้วเนี่ย หูยเอาแย้วเอาแย้วเฮ้ย เฮ้ยเอาแย้วมันอย่างยืดมันอย่างยืดอุ้ยขนลุกอุ้ยหน้าตาน่ากลัวว่ะ อุ้ยน่ากลัว
Кто ты?
เฮ้ย คลิปเต็มอยู่ไหน อุ้ย อุ้ยอ้าปากน่ากลัวชิบเป่งเลย
投稿者が使用した特殊な赤外線カメラの映像には、そこにいるは
สุดยอด อุ้ย อู้
ずのない不気味な笑みを浮かべた顔がカメラに記録は、藁にもすがる思いで廃屋の新カメラが記録し
อินฟราเรด โอ้ทุกคนไม่รู้ว่าบ้านหลังเนี้ย มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าตอนอธิบายตอนแรกเขาไม่ค่อยเข้าใจเขาเขาเขาแปลไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ หู
撮影者のたこの笑みを上の調査は怪異を刺激する建物には身も凍るような邪悪な存在が
มีเป้ามีเป้า สิ่งชั่วร้ายยังคงเร่ร่อนอยู่ในแม้
今もなおさまよい続けているのでしょうか。
แม้ในขณะ โบนัส อันนี้คือคลิปสุดท้ายของเขาและ
本日のおまけ動画は
ของของของช่องนี้
海外の動画共有サイトに投稿された不可解な映像です。投稿者は夜の病院を徘徊中に
คลิปเป็นโบนัส จับภาพแปลกๆในขณะ
奇妙な映像を捉えてしまいます。
เดินไปโรงพยาบาลตอนกลางคืน ภาพอะไรเอ่ย เฮ้ย ไม่นะ เฮ้ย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  ปีนได้หรอ เฮ้ย อะไรวะเนี่ยคลิปเนี้ย
こちらの映像では、病院の柱をよじ登る黒い髪の奇妙な女性を確認することができます。その奇妙な人物は白い患者医のような服を着用しており、
ตัดต่อเหรอไม่ไม่
その女性の後ろ姿からは、
ไม่ตัดต่อเหรอ
この病院で入院している
จากหลังผู้หญิงสวมชุด
患者の一人ではないかと推測できます。
อาจเป็นคนไข้คนหนึ่ง
多くの視聴者は、
หูยคนไข้ทำได้ขนาดนี้
この映像が
ถ้าคนไข้ทำได้ขนาดนี้สุดยอดเลยนี่ไม่ใช่ปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติหรือทาหรือภาพทางจิต เอ่อฉันต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่เอ่อที่อะไรวะ แล้วปรากฏ ว่าไม่ใช่ปรากฏการณ์ทางจิต ฉันตอบว่าเป็น เอ่อ เป็นการยากที่จะหลีกเลี่ยงความกลัว ตัวตนที่แท้จริงของผู้หญิงแปลกหน้า เขาเป็นใคร โอ้โห ว้าว เพื่อนๆครับผม นี่คือสไตล์ของช่องนี้จะเป็นของญี่ปุ่นนะครับ เนี่ย เนี่ย อันนี้เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ผมเคยเปิดอ่ะ เป็นคลิปคลิปสั้นๆ คลิปสั้นๆ อันนั้นอ่ะเป็นคลิปเหตุการณ์ เนี่ยผมก็เอามาจากพวกเขาเนี่ยแหละครับ มีหลากหลายประเทศ มีทั้งสเปน โปรตุเกสที่เขาทำสไตล์เนี้ย ประมาณเนี้ย